ปัญหาลับของน้องวัยรุ่นน่าสนใจมากน้องผู้หญิงถามว่าห้ามแล้วแต่เขาไม่ฟัง
ห้ามแล้วไม่ฟังทำไงดี
จะทำยังไงดี อายุ 17 แล้วค่ะ หนูยังไม่พร้อมจะมีเพศสัมพันธ์กับแฟน เคยบอกกับแฟนว่ายังไม่อยากมีเพศสัมพันธ์กับเขา เขาก็ไม่ฟัง จะพูดกับเขาอย่างไรดีคะให้เขาเข้าใจเหตุผลของหนู
อืม
แหมน่ารักมากครับน้องคนนี้ ความจริงแล้วถ้าเกิดผมพูดทางการแพทย์ก่อนนะครับ
อ่าครับ
ค่ะ
ต้องยกข้อมูลก่อนนะฮะว่าการตั้งครรภ์ก่อนอายุ 20 ปีขึ้นไปเราเรียกว่า teenage pregnancy หรือการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น
อืม
ถ้าหลงตั้งครรภ์ขึ้นมาเนี่ยอันตรายสูงนะครับ
ค่ะ
เด็กที่คลอดอาจจะคลอดไม่ครบกำหนด หรือเด็กที่คลอดเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์เพียงพอ เพราะมดลูกเนี่ยยังไม่ได้ทำงานเต็มที่
ค่ะ
ยังไม่ได้สาววัยเบญจเพสครับนะนั่นก็คือ
ค่ะ
อ๋อ
สมรรถภาพทางด้านร่างกายและการเจริญพันธุ์เนี่ยถ้าหลงตั้งครรภ์ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็มีปัญหาอยู่แล้วในตัวเอง
ครับ เออ
ค่ะ
นะครับที่
นี่คือทางการแพทย์เลย
ทางการแพทย์เลยครับ
ฉะนั้นคนโบราณโบราณคนอินเดียที่แต่งงานกันอายุ12 13นี่ก็ไม่บังควรอย่างยิ่งถูกต้องไหม
ครับคือไม่ท้องหรอกครับตอนนั้นนะครับมันก็มา
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
อ๋อ
ใช่ไหมแต่ทีนี้พอถึงตอน
ค่ะ
17 18 มันมีสิทธิ์ท้องแล้ว
จริง
นะครับเพราะว่าผู้หญิงหลายรายก็ไม่ทราบว่าถ้าไปมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเพื่อนชายแล้วเนี่ยนะครับมันจะท้อง
อืม อืม
หลายรายก็รักเขาก็ยอมเป็นของเขาแต่ทางการแพทย์เนี่ยถ้าหลงท้องขึ้นมาอันตราย
อืม
เพราะเป็นการตั้งครรภ์
เข้าใจละ
ค่ะ
ในวัยรุ่น
ครับครับ
ทีนี้ถ้าเกิดท้องต่อมาเคยคิดไหมครับว่า ถ้าเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาถามเขาว่าถ้าเกิดหลงฟลุกตั้งท้องขึ้นมาเนี่ย
อืม
ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ถ้าเราสองคนจะเป็นคนรับผิดชอบ
อืม
ฝ่ายหญิงก็อาจจะต้องลาจากการเรียนไป
ค่ะ
แล้วคิดว่าจะได้กลับมาเรียนหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าเธอผู้จะเป็นคู่ชีวิตของเราเนี่ย
ค่ะ
จะต้องเป็นคนรับผิดชอบคนนั้นจะทำอย่างไรในเมื่ออีกคนหนึ่งจะต้องลาจากการเรียนไปแล้ว
อืม
และถ้าเกิดเรามีลูกตอนนั้นตอนท้องอายุ 18เนี่ยนะครับแฟนอาจจะ 18 19เนี่ยเราจะเลี้ยงลูกได้ดีหรือ
อืม
อืม
และลูกคนนั้นก็จะเป็นบาปที่เราช่วยกันก่อขึ้น
ครับ
ค่ะ
มานะครับนั่นเป็นเหตุเป็นผล
ครับ
นะครับเอาละครับ
ค่ะ
สมมุติต่อ เกิดเป็นคนใจไม่ค่อยจะดีทั้งคู่
อืม
แอบไปลักลอบทำแท้งต้องใช้คำว่าลักลอบทำแท้ง เพราะหมอแผน
อืม
ปัจจุบัน
ปัจจุบันปกติเขาไม่ทำให้หรอกครับ
ถูกต้อง
ค่ะ
นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะเกิดอันตราย ไปทำแท้งอาจจะมดลูกทะลุก็ได้ นะเพราะคนทำคงไม่ใช่หมอเกรด A คงเกรด Z <laughs> นะมดลูกอาจจะทะลุก็ได้
ค่ะ
เออ
อาจจะติดเชื้อจนมดลูกเน่าไปตัดมดลูกทิ้งก็ได้
ครับ
ค่ะ
นะครับ หรือสมมุติว่าโชคดีผ่านพ้นไปอีกเปราะหนึ่ง
อืม
ในใจคิดไหมครับ น้องผู้หญิงว่า เพราะว่าแค่เรารักเขาอยากจะยอมเป็นของเขาแค่นั้นเนี่ย เราจะต้องมาเกิดปัญหานี้ตามมาเป็นชุดเนี่ย เราคิดหรือเปล่า
อือหือ
เรามองต่อว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเธอเป็นพ่อของผู้หญิงคนหนึ่งและลูกสาวจะเป็นแบบนี้เนี่ย
อืม
คุณพ่อจะคิดอย่างไร
อืม
ลองถามคุณซิว่าถ้าเขาเป็นพ่อเขาจะยังไง หรือถ้าเขาเป็นผู้ชายที่เป็นพี่ชายของน้องสาวสวยๆสัก
น้องสาวคนนี้
เข้าใจอ่า
คนหนึ่งจะคิดอย่างไรนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่จะต้องเตือนสตินะครับ แฟนคนนั้นผู้ชาย ทีนี้ถ้าจะพูดต่อถามว่าแฟนคนนั้นผู้ชายเขาผิดไหมเขาไม่ผิดหรอกครับ
ค่ะ
เพราะว่าแรงขับดันฮอร์โมนเพศชายเขาก็อยากที่จะบอกรักผู้หญิงผ่านการมีความสัมพันธ์ทางเพศ อันนั้นเขาไม่ผิดเขารักเธอเขาก็อยากได้เธอเป็นของเขา แต่เราฝ่ายหญิงจะต้องเตือนสติเขาว่าถ้าเกิดแค่ความคิดชั่วแร่น ความสุขในที่อาจความสุขทางกายเนี่ยมันอาจจะไม่ยั่งยืน และถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาตามมาไอ้ความสุขก็เลยหายไปเลยถ้าแบบนี้แล้วรอหน่อยไม่ได้เหรอ
ค่ะ
รอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมเรียนกันจบแล้วมีหน้าที่การงานที่ดีคนรอบข้างยอมรับถึงตอนนั้นอะไรจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นก็ไม่มีใครกล้าว่าอะไรเรา
อืม
ทุกคนก็ยอมรับเราใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นแบบนั้นก็ต้องชูประเด็นว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษเขาต้องรอเราได้
อืม
ทีนี้ผมพูดในทางที่ร้ายที่สุดสมมุติว่าเขาบอกเขารอไม่ได้
รอไม่ได้อ่ะ
นะครับถ้าคำถามตัดสินถ้าสมมุติเป็นลูกสาวผมผมบอกว่าปล่อยมันไปปล่อยมันไป
เดี๋ยวก่อน
let him go
ปล่อยอะไรไป
อ๋อ ก็
let him go ปล่อยเขาไป
<laughs> ปล่อยเขาไป
อ่า
ปล่อยเขาไปครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าแค่นี้ยังรอไม่ได้เลยแต่งงานกันไปเขาจะรอไม่ได้อีกเยอะหรือ
จริง
นะครับขนาดแค่เรื่องนี้เขายังไม่ยอมแล้วในอนาคตการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเขาไม่มีทางยอมลูกเด็ดขาดนี่ผมจะบอกลูกสาวผมเลยถ้าลูกสาวถามผมนะผมบอกว่าคนนี้เหรอปล่อยไปเลย
อืม
นะแต่ถ้าสมมุติว่าอ้าวบางปล่อยไปเขาเป็นคนดีแหละเขาเกิดตอนนั้นเขาบุ่มบามนะไอ้หนุ่มแล้วเขา รักเราแต่ว่าเราไม่ยอมเป็นของเขาด้วยอารมณ์นั้นเขาก็เลยหนีไปอยู่กับคนอื่นไปเรื่อยๆถ้าเรายังเป็นคนดีอยู่คนทำงานที่ดีมีหน้าที่การงานดีสักวันหนึ่งเขาก็อาจจะย้อนกลับมาหาเราตอนนั้นก็คงต้องมาซบเข่าเรานะขอ
ค่ะ
นี
ความรักใหม่ใช่ไหมครับ
่
นะแล้วนั่ง
ค่ะ
มาอ่า
คิดแบบนี้ได้นี่ครับมันไปได้ทุกทางแต่ทางใดก็ตามก็จำเอาไว้ครับ
ครับ
just say no ไว้ก่อนครับ
ค่ะ
say no ไว้ก่อน
ใจแค่มันมีคำถามต่อเนื่องสมมุติว่าคุยกันอย่างที่อาจารย์แนะนำก็คือให้คิดถึงว่ามันจะมีผลตามมาเยอะจากการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงวัยรุ่นเนี่ย
ครับ ครับครับ
มอง
นะคะ
ครับ
ขาดเลย
แล้วก็น้องผู้ชายก็อาจจะเริ่มเข้าใจเริ่มยอมรับ
ครับ ครับ
แต่ว่าทีนี้มันจะมีคำถามต่อมาคือว่าโดยธรรมชาติเนี่ยพอเป็นแฟนกันก็อยากจะใกล้ชิดกัน
ครับ
พอใกล้ชิดกันอย่างที่อาจารย์ว่าผู้ชายก็ด้วยภายใต้ฮอร์โมนเพศชายอย่างที่อาจารย์ว่ามันก็จะมีอารมณ์เกิดขึ้น
ครับครับ
อาจารย์จะแนะนำไงคะว่าแหมเป็นแฟนก็อยากจะมีช่วงกระจูกระจีกันบ้างแต่ว่า ไม่อยากเลยเถิดไปจนถึงมีเพศสัมพันธ์กันนะคะ
ห้ามเปิดครับห้ามเปิดโอกาสคำเดียวครับห้ามเปิดโอกาสอันนั้นอย่าอยู่ด้วยกัน2ต่อ2เด็ดขาด
ค่ะ
ในที่รับตา
ในที่ที่ลับตาคนจะไปด้วยกันได้ไปทานอาหารกันไม่เห็นมีปัญหาตรงไหนจะจับมือบ้างนะครับ
ค่ะ
จะก่อนนี้ก่อนหน่อยเลยลงหนังผมยังไม่ว่าอะไรเลยยุคนี้นะครับถึงมีลูกสาวก็ไม่ว่า <laughs> แต่ว่าอย่าไปอยู่ในที่ที่ห้องส่วนตัวส่วนตัวหรือว่าอย่าให้มีเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์มาทำให้ความยับยั้งชั่งใจมันลดลงไปทั้งสองฝ่ายบางทีไม่ได้คิดจะทำหรอกแต่ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันทำให้เป็นไปนะครับอันนั้นครับ
ค่ะ